สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวในการยื่นขอวีซ่าโมร็อกโกนะคะก็จะเป็นประเภทวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเอกสารที่เราต้องเตรียมขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลในการยื่นวีซ่าโมร็อกโกนะคะ ซึ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากส่วนตัวแล้วไม่ค่อยเจอเราถ้าเราหาแล้วเราไม่ค่อยเจอเราก็เลยอยากที่จะออกมา แนะนำเพื่อนๆที่กำลังสับสนในการยื่นในการเตรียมเอกสารยื่น วีซ่าโมร็อกโกนะคะ ในส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เรา อัดมาทำมาก็ถ้าเกิดมีอะไรติดขัดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปพูดถึงเรื่องเอกสารกันเลยนะคะไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเอกสารที่เราต้องเตรียมในการยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวโมร็อกโกนะคะ ก็จะมีหลักๆเลย 9 อย่างด้วยกันอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น แบบฟอร์มวีซ่า application form นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดจาก หน้าเว็บได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะเว็บ ไว้ให้ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างไว้เลยนะคะ ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลย ต่อไปนะคะ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นพาสปอร์ตแล้วก็จะเป็นสำเนาหน้าแรกของพาสปอร์ตเรานะคะ อย่างที่ 3 สำเนาบัตรประชาชนฉบับแปลนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ได้ในเว็บกงสุลเลยนะคะ เดี๋ยวเว็บนี้ก็จะแปะไว้ให้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปขนาด3คูณ4เซนติเมตรพื้นหลังสีขาวนะคะ อย่างที่ 4 ก็จะเป็น Bank Certificate นะคะ หรือว่าจะเป็นหนังสือรับรองสถานะทางการเงินนะคะ เราสามารถขอใบนี้จากธนาคารของเราได้เลย บอกว่าจะมาขอ หนังสือรับรองสถานะทางการเงินไปยื่นขอวีซ่าประเทศโมร็อกโก แล้วก็บอกเขาได้เลย เดี๋ยวเขาจัดการให้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบรับรองการทำงาน ใบรับรองว่าเราเป็นเจ้าพนักงาน หรือว่าเป็นใบรับรองการเป็นนักเรียนนักศึกษา ในส่วนของนี้เราก็ขอเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตั๋วเครื่องบินไปกลับ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Hotel Reservation นะคะ หรือว่าจะเป็นจดหมายเชิญ ตัว Hotel Reservation หรือว่าเป็น Hotel Booking เนี่ยแล้วก็ เราก็ print out ออกมาได้เลย ส่วนจดหมายเชิญจากฝั่งนู้นแล้วก็ มันจะมีขั้นตอนอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้เราไม่ได้ใช้จดหมายเชิญ เราใช้แค่ Hotel Reservation ในการ ยื่นขอของเรา ต่อไปก็จะเป็นประกันการเดินทางนะคะ แล้วอย่างสุดท้ายเลยก็จะเป็นแผนการเดินทาง หลังจากที่เราได้พูดไปถึงเอกสารที่เราต้องเตรียมไปทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกสารแต่ละตัวนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นแบบฟอร์มใช่ไหมคะ ก็หน้าตาของแบบฟอร์มก็จะเป็น ประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรา จะมา สอนวิธีการกรอกแบบฟอร์มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ของ แบบฟอร์มนะคะ จะเป็น Visa Application Form นะคะ ก็เราก็กรอกไปตามนี้ได้เลย ก็อันแรกก็จะเป็นชื่อจริง นามสกุล วันเกิด เลขบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถกรอกไปได้เลย แต่ที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เผื่อบางคนอาจจะสงสัยก็คือ passport number ก็ธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเป็น serial number มันจะเป็น ก็คือ passport เรามันไม่มี serial number ดังนั้นเราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ อันนี้เผื่อไว้สำหรับคนที่สงสัย แล้วต่อไปก็ข้อ 18 จะเป็น จุดประสงค์ของการไปเที่ยวก็จะมีเป็นท่องเที่ยวหรือว่าเป็นแบบ เยี่ยมครอบครัว กีฬาหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าในส่วนตัวของเรานะเราไปท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะเป็น tourism ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทของวีซ่า เราก็ เลือกเราไปแป๊บเดียวเราก็เลือกเป็น short นะคะ เป็น ระยะสั้น แล้วก็ส่วน number of entry นะคะ จะเป็น จำนวนครั้งที่เข้า เราเข้าแค่รอบเดียว นั่นแหละ เราก็จะติ๊กเป็น single ไปนะคะ แล้วก็ ข้อ 27 อันนี้ ส่วนตัวแล้วของเราเราเขียน เป็นชื่อของแฟนไป เป็นที่อยู่ของแฟนไป ค่ะ <laughs> ส่วนข้อ 28 ก็คือใครเป็นคนสปอนเซอร์ให้กับทริปนี้ ส่วนตัวแล้วเราสปอนเซอร์ตัวเองเราก็เลยเขียนว่า ตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา เป็น host อย่างเงี้ย หรือว่าเป็น host company เราจะต้องมีเอกสารยืนยัน ส่วนข้อ 29 นะคะ ระหว่างที่เราไปเที่ยวเรา จะใช้ เงินเราที่เงินที่เราจะเอาไปเที่ยวน่ะ ก็คือเราจะใช้แบบไหน ก็จะมีเป็น cash เป็น money เงินสดนะคะ แล้วก็ เป็นเช็ค เป็น credit card หรือว่าเป็นอื่นๆ ส่วนตัวแล้วเราใช้เป็นเงินสด แล้วก็ติ๊กเป็น money นะคะ เป็น cash ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรยากเลย
นี่ก็จะเป็นวิธีการ กรอกแบบฟอร์มคร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนฉบับแปล ซึ่งวิธีการกรอกแบบฟอร์ม นี้เราสามารถ กรอกได้เลยง่ายๆด้วยตัวเราเอง นะคะ ซึ่ง เราก็มีสอนเหมือนกัน <laughs> ดังนั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอกสารฉบับแปลเป็นภาษาอังกฤษของสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ก็คือเราสามารถโหลดแบบฟอร์มนี้ได้จากเว็บกงสุลเลย เดี๋ยว จะแนบ Link ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ก็อย่างแรกเลยก็จะ เราก็เติมเลขบัตรเราไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่วันออกบัตรวันหมดอายุแบบนี้ตามหน้าบัตรจริงได้เลยนะคะ เราก็ดู บัตรจริงประกอบไปด้วย ที่อยู่ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนด้านหลังเราก็กรอกตาม ด้านหลังของบัตรเลยค่ะ อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้แล้วก็เสร็จแล้ว
คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะในเรื่องของเอกสาร ต่อไปเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ ขั้นตอนการยื่นนะคะ หลังจากเราเตรียมเอกสารทั้งหมดเสร็จนะคะ แล้วก็เดินทางไปที่ สถานทูตโมร็อกโก ซึ่งอยู่ที่อาคารสาทรซิตี้ทาวเวอร์ชั้น 12 นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสถานทูตฝรั่งเศสเลย แล้วก็ เข้าไปนะคะ แล้วก็ต้องฝากเครื่องมือสื่อสาร เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายไว้ที่หน้านะคะ ก่อนที่ทางเข้าเราสามารถเข้าไปได้แค่ตัวเราเลยเปล่าๆเลย เราไม่สามารถพกเครื่องมือสื่อสารใดๆเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปยื่นนะคะ แล้วก็แจ้งเขาว่าเราจะมายื่นวีซ่าท่องเที่ยว นะคะ แล้วเราก็ยื่นเอกสารต่างๆให้พนักงานเลย เขาก็จะรับเอกสารไปแล้วเขาก็จะตรวจเช็คณตรงนั้นเลยนะคะ ว่าเอกสารเรา ครบหรือเปล่า มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะคะ ซึ่ง ส่วนตัวนี่ มีปัญหา ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ my god มาก ปัญหาที่เรามีก็จะเป็นจำนวน เขาเรียกว่าอะไร ยอดเงินใน บัญชี มันไม่ make sense กับ วันที่เราจะไปพัก 15 วัน ซึ่งยอดเงินที่เรายื่นไปก็ 30,000 ใช่ไหม แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า มันไม่ค่อย make sense อยากให้เราแบบว่าไปเพิ่มยอดเงินให้มัน make sense เราก็เลย เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวไปเพิ่มยอดเงินมานะ แล้วก็มายื่นใหม่ เราก็ยื่นมา แต่เอกสารก็ยังอยู่กับพนักงานเหมือนแค่เขาให้เราไปทำแค่เอกสารตัวนี้ใหม่ ใช่ไหม แล้วก็เราก็เลยเดินออกมา แล้วก็ไปตึก Empire ซึ่งอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไปขอยอดเงินใหม่เลย แล้วก็เพิ่มยอดเงินจาก 30,000 เรายื่นยอดใหม่ไป 72,000 เราก็ขอกับธนาคารเลย ซึ่ง ในการขอเอกสารตัวนี้มันไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากเลย เราก็เลยตัดสินใจทำใหม่ตรงนั้นเลย ซึ่งก็ง่าย ซึ่งก็ได้เลย พอเราได้เอกสาร Bank Certificate ใหม่แล้วใช่ไหมคะ เราก็กลับเข้าไปในสถานทูตอีกรอบไปยื่นให้เขา เอกสารทุกอย่างก็โอเค พอทุกอย่างโอเคลงตัวเสร็จแล้วเรียบร้อย เอกสารครบถ้วน ก็จะได้เสียค่าธรรมเนียมทั้งหมด ส่วนตัวแล้วเราเสียไป 732 บาทนะคะ ซึ่งไม่แพงเลย แล้วก็ระยะเวลาในการรอ ตอนนั้นเรายื่นไปวันจันทร์ พนักงานก็บอกว่าวันศุกร์ก็ได้แล้ว แต่ว่าเราก็ขอรับเป็นวันจันทร์หน้า ในวันจันทร์ในอาทิตย์ถัดไป เพราะว่าเราบ้านไม่ได้อยู่ในตัวกรุงเทพ เราก็เลยในเรื่องของการเดินทาง เราก็เลยเอาเป็นวันจันทร์ดีกว่า แล้วเขาก็จะให้เป็นใบกระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆว่าเราจ่ายแล้ว แล้วก็จะเป็น pick up date วันที่เราจะมารับ ซึ่งก็คือการขอวีซ่าโมร็อกโก วีซ่าท่องเที่ยวโมร็อกโก ง่ายมาก เอกสารครบ คือไม่ต้องอะไร ก็คือมันง่ายจริงๆ ขอแค่เอกสารแน่น เอกสารครบ ข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างตามที่เขา require มาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วีซ่าโมร็อกโกไม่ยากอย่างที่คิดเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับการขอวีซ่าท่องเที่ยวโมร็อกโกนะคะ เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมสามารถแนะนำมาได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยว รีวิวชีวิตในการไปเที่ยวอยู่นู่น อะไรประมาณนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไล่ตอบนะคะสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ถ้าเกิดเราพูดผิดพลาดไปในประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย